สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกค่ะ WhoScored เว็บไซต์จัดเก็บสถิติลูกหนังนะคะ ได้ใช้ข้อมูลที่รวบรวมตลอดฤดูกาลจัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเจ้าของแชมป์ส่งผู้เล่นติดทีมทั้งหมด สี่ คนเลยนะคะ ได้แก่เออร์ลิงฮาลันด์ค่ะฟิลโฟเดนผู้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมคนล่าสุดนะคะ รวมไปถึงโรดี้มิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ยอสโกกวาดิโอนะคะ ประจำการแบ็กซ้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งอาร์เซนอลนะคะผู้คว้ารองแชมป์เนี่ยก็มีเพียงแค่ซาก้าที่ติดทีมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ในตำแหน่งปีกขวานั่นเองค่ะ ส่วนเฟอร์กิลฟานไดค่ะก็มีปรากฏชื่อด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพื่อนร่วมทีมจะมีอาการบาดเจ็บจนพลาดลงเกมลีกไปถึง สิบ นัดด้วยกันนะคะ แต่คะแนนเนี่ยก็ยังเหนือกว่าแบ็คขวาคนอื่นในลีกค่ะสำหรับผู้รักษาประตูดาบิดรายาของปืนใหญ่นะคะก็คว้าถุงมือทองคำด้วยผลงานคลีนชีทนั่นเองค่ะ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะปีกดาวซัลโวของลิเวอร์พูลค่ะได้โพสต์ข้อความกล่าวอำลาเยอร์เกนคล็อปพร้อมกับยืนยันว่าจะทำทุกอย่างค่ะเพื่อช่วยให้ทีมภายใต้การดูแลของอาร์เน่สล็อตเจ้านายใหม่คว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้านะคะ ซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะซาลาห์ก็ยังเคลื่อนไหวลงอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการกล่าวอำลาถึงคล็อปค่ะ ซึ่งเขาเคยเกิดความขัดแย้งกันระหว่างถูกเปลี่ยนลงสนาม ในเกมที่ไปเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนก่อนนั่นเองนะคะ โดยได้โพสต์ว่าการได้แบ่งปันถ้วยรางวัลและประสบการณ์ทั้งหลายร่วมกับคุณในช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะคะ ขอให้คุณพบสิ่งที่ดีในอนาคต แล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งค่ะ และถึงแม้ว่าฮาลันด์จะป้องกันรางวัลรองเท้าทองคำประจำลีกสูงสุดอังกฤษได้นะคะ แต่ว่าจำนวนประตูที่เขาทำได้เนี่ยได้ลดลงจากซีซั่นแรกนะคะ เหลือเพียงแค่จาก สามสิบหก นะคะ เหลือแค่ ยี่สิบเจ็ด ลูกเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีเสียงวิจารณ์นะคะ เมื่อนำไปเทียบกับนักเตะระดับลีกทูนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเออร์ลิงฮาลันด์เขาก็ได้ออกมายืนยันนะคะ บอกว่า หากผู้คนเนี่ยบอกว่าเป็นฤดูกาลที่แย่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยอมรับนะคะ พร้อมกับได้บอกว่ายิ่งวิจารณ์เขาหนักมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเป็นเรื่องดีสำหรับตัวเขามากเท่านั้นค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบใน
เดซาบี้นะคะคุมทีมนัดสุดท้ายให้กับไบรตันไปแล้วในเกมที่ไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ และทันทีที่จบเกมค่ะเขาก็ได้ตอบคำถามเรื่องอนาคตของตัวเองนะคะ หลังจากที่มีข่าวได้แยกทางเพราะว่าจะเตรียมไปรับข้อเสนอสู่คุมทีมอื่น โดยเฉพาะจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะคะ ซึ่งโรเบโตเดซาบี้ค่ะก็ได้ออกมานะคะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับข้อเสนอจากใครทั้งนั้นหลังจากที่ประกาศแยกทางกับไบรตันอย่างกระทันหันนะคะแล้วก็ได้ยอมรับว่าเขายังมองโอกาสที่จะกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะเดอะซันค่ะได้รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมขาดทุนมหาศาลและจะตั้งราคาขายเจดอนซานโชเอาไว้ถึงเกือบ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะคะ ซึ่งซานโชเขาก็มีปัญหากับเอริกเทนฮากตอนต้นซีซั่นจนโดนส่งไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ เพื่อที่จะยืมใช้งานเมื่อช่วงปีใหม่ค่ะ โดยรายงานนะคะได้อ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะขายซานโชออกไปจนกว่าจะได้รับเงิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์นะคะที่พวกเขาจ่ายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะต้องควักเงินอีก ห้าสิบ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์นะคะ ถ้าหากว่าอยากได้เจดอนซานโชไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยวันนี้นะต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ